นี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศก่อนเกมฟุตบอลกระชับมิตรระหว่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดพบกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ค่ะทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีติดตามกับคุณสมยศแดงยวนรายงานสดจากสนาม BG Stadium จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ขอบคุณครับคุณสุตาและคุณกุลธิดานะครับมาที่ BG Stadium นะครับก่อนเกมกระชับมิตรระหว่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่จะเตะกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับแต่ว่าโปรแกรมการแข่งขันเดิมจะเตะเวลา 20 นาฬิกาตอนนี้เลื่อนมา 15 นาทีครับมาเตะเวลา 20 นาฬิกา 15 นาทีเนื่องจากว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักครับทำให้ดอร์ทมุนด์นั้นเดินทางมาช้าครับ บรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรนะครับซึ่งเป็นรายการ 114 Celebration of BG ปทุมยูไนเต็ด XBVB ครับเฉลิมฉลอง 114 ปีสโมสรสีเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์รองแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้นะครับและทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีซึ่งเป็นครั้งแรกที่สโมสรดอร์ทมุนด์ครับได้เดินทางมาถึงเมืองไทยพบกับเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีกที่สนาม BG Stadium จังหวัดปทุมธานีซึ่งกำหนดการเดิมนะครับจะเตะเวลา 20 นาฬิกาแต่ว่าล่าสุดครับเลื่อนไปเตะเวลา 20 นาฬิกา 15 นาทีแทนนะครับเนื่องจากว่าก่อนเกมมีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้จราจรนั้นติดขัดนะครับและทำให้ทีมดอร์ทมุนด์นั้นถึงสนามล่าช้ากว่ากำหนดครับ ขณะที่แฟนบอลเองนะครับก็ได้หาที่หลบฝนครับเข้ามาในเต็นท์ขนาดใหญ่ที่ทางฝ่ายจัดได้รับรองไว้ซึ่งมีกิจกรรมให้แฟนบอลได้ร่วมสนุกทั้งถ่ายรูปเล่นเกมยิงประตูและจำหน่ายเสื้อทีมของดอร์ทมุนด์ด้วยนอกจากนี้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันยังนำรถตุ๊กๆสีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำสโมสรโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์และนำโลโก้ของสโมสรและชื่อสโมสรครับมา paint ไว้บนรถตุ๊กๆมาโชว์ในครั้งนี้ด้วย โดยแฟนบอลสองสาวชาวไทยครับได้เปิดเผยว่าดีใจที่ได้มาชมเกมวันนี้ครับเพราะว่าติดตามเชียร์ดอร์ทมุนด์มากว่า 10 ปีและนี่เป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นนักเตะดอร์ทมุนด์ตัวเป็นๆครับแม้ว่าฝนจะตกมาก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเชียร์ครั้งนี้ครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากด้วยค่ะ เพราะว่าเราก็ตามเชียร์ดอร์ทมุนด์มาก็เกือบเกือบ10 ปีแล้วค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบตื้นตันใจแล้วก็ดีใจมากเหมือนกันค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ตอนแรกที่รู้ก็ตอนเหมือนสัมผัสแรกก็คือตกใจมาก แล้วก็รีบส่งไปให้เพื่อนเลยว่าเออเขาจะมา ส่วนตัวชอบคาริม แล้วก็อยากเห็นคาริมมาก ก็เลยแบบดีใจตื่นเต้น
ขณะที่นักเตะตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับลงไปวอร์มในสนามแล้วนะครับโดยดอร์ทมุนด์นะครับนำทัพโดยนูริสซาอินนะครับกุนซือหนุ่มวัย 35 ปีพร้อมกับฟิลิกเอ็นเมซ่ากองกลางชาวเยอรมันครับยูเลียนบรันครับเซบาสเตียนอาลแลและก็ยูซูฟาโมโกโก้ครับขณะที่ทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดนำโดยเจชนะทิพย์สงกระสินนะครับธีรศิลป์แดงดากฤษดากาแมนครับรวมทั้งเจริญศักดิ์วงกรแล้วก็มีศิวกรเตียตระกูลครับสลานนท์อนุอินครับ3ผู้เล่นตัวใหม่นำทัพรวมทั้งนักเตะต่างชาตินะครับที่เพิ่งซื้อมาในครั้งนี้ด้วยครับ ย้อนไปเมื่อวานนี้ครับนักเตะดอร์ทมุนด์นะครับหลังจากที่เดินทางมาถึงเมืองไทยก็ได้ไปสักการะไหว้พระพรหมเอราวัณที่แยกราชประสงค์โดยมีมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยของสโมสร บีจี เป็นไกด์นะครับ นอกจากนั้นเองนักเตะดอร์ทมุนด์ครับยังได้ร่วมกิจกรรมเรียนทักษะมวยไทยขั้นพื้นฐานโดยมีสมจิตจงจอหอฮีโร่เหรียญทองมวยสากลโอลิมปิกเกม 2008 ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเป็นคนสอนให้ด้วยครับ สำหรับทีมดอร์ทมุนด์นะครับหลังจากที่เตะกับทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดแล้วนะครับก็จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่ออุ่นเครื่องกับเซเลโซโอซาก้าในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ต่อนะครับแต่ว่าเวลาจะแข่งขันนั้นก็ 20:15 น.ครับต้องมาลุ้นผลการแข่งขันครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ